สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำการแปลงเลขฐาน 16 เป็นเลขฐาน 2 นะครับ เริ่มจากการนำโจทย์มากระจายออกจากกันครับ ตัวแรกครับ 2 คูณด้วยเลขฐานนั้นนะครับ 16 ครับ บวกกับ 9 คูณ 16 และทำการเติมเลขยกกำลังตั้งแต่ตัวสุดท้ายครับ เริ่มจาก 0 ถึง 1 ไปเรื่อยๆครับ และทำการหาผลลัพธ์นะครับ2คูณ16 ได้ 32 ครับกำลัง 1 ก็ได้ 32 ครับ ส่วนตรงนี้9คูณ16 จะได้ 144 แต่ตรงนี้เป็นกำลัง0นะครับคำตอบเลยเป็น 9 ครับ จะได้เท่ากับ 41 ฐาน 10 ครับ เราจะที่เราทำเป็นเลขฐาน 10 เพราะว่าเป็นตัวกลางในการแปลงไปเป็นเลขฐาน 2 นะครับ และนำเลข 2 มาหาหารสั้นนะครับ 2 อะไรที่ใกล้เคียง 41 สุดก็คือ 2 20 ครับ ได้ 40 ลบกับ 41 จะเหลือเศษ 1 ครับ ต่อไปครับ 2 อะไรใกล้เคียง 20 ก็คือ 2 10 ครับ ได้ 20 ลบกันก็จะได้เศษ 0 ครับ ต่อไปครับ 2 อะไรใกล้เคียง 10 คือ 2 5 ครับ ได้เศษ 0 ครับ พอได้ 10 ลบกันจะเหลือเศษ 0 ต่อไปครับ 2 อะไรใกล้เคียง 5 คือครับ 2 2 4 ครับ เอา 5 มาลบ 4 จะได้เศษ 1 ครับ ต่อไป 2 อะไรใกล้เคียง 2 ก็คือ 2 1 2 ครับ เศษ 0 ครับคำตอบที่ได้จะนับจากตัวล่างขึ้นไปหาตัวบนครับ จะได้เท่ากับ 1 0 1 0 0 1 ฐาน 2 ครับ การแปลงเลขฐาน 16 เป็นเลขฐาน 2 ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ